สวัสดีครับผมผมกรวินเนอร์นี่เช่นเคยนะก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีพี่ๆทุกคนด้วยนะไม่ว่าจะหน้าช่องในไลฟ์แอปแดงแอปดำแอปเขียวมาหมดทุกตัวเต็มระบบอีกแล้วนะครับเพราะว่าในไลฟ์เมื่อวานให้ไปสิบสามนะเข้ามาสิบยกหนึ่ง เอาอีกแล้วนะครับใครที่ติดตามผมอยู่นะครับก็จะรู้ดีนะเมื่อเช้าก็มีพี่ๆทักมาขอบคุณเต็มเลยนะโอ้โหบอกเลยว่าใครที่ติดตามนะครับไม่เป็นไรนะให้ ผมก็อยากจะให้แบบนี้ทุกวันอย่างนี้แหละให้เข้าอย่างนี้ทุกวันแหละขนาดหน้าช่องแจกยังขนาดนี้และในไลฟ์จะขนาดไหนอ่ะและในช่องทางส่วนตัวนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเอาล่ะมาเหอะวันนี้ผมก็มีมาให้อีกหนึ่งคู่แล้วกันนะเป็นยูโรของเรานะครับเป็นทางด้านสเปนนะครับเปิด อ๋อไม่ได้เปิดบ้านเนาะเป็นสเปนนะครับเจอทางด้านจอร์เจียนะครับต้องบอกว่าสเปนเนี่ยผ่านเข้ารอบมาด้วยผลงานแบบ clean sheet ถือว่า top form มากๆนะครับเป็นการเก็บชัยรวดเก็บเก้าแต้มมาถึงสามนัดติดเลยนะครับคือไม่แพ้ใครเลยและเก็บทั้งอิตาลีโครเอเชียและมาจบที่แอลเบเนียนะครับคือต้องบอกว่าทำผลงานออกมาได้ดีมากๆนะครับและนัดล่าสุดที่สามารถเข้ารอบมาได้ด้วยการเจอทางด้านแอลเบเนียเป็นการส่งผู้เล่นตัวสำรองลงชุกยกแผงเลยนะวันนี้นะครับนักเตะตัวหลักได้พักฟื้นเต็มที่แล้วนะรับรองได้ว่านะครับกลับมามุ่งเน้นกับผลงานที่กำลังทำอยู่ล่าสุดแน่นอนครับเป็นการเก็บชัยมาแล้วถึงสามไม่มีแพ้แน่นอนครับนัดที่สี่และนี่เป็นรอบที่สองด้วยนะครับวันนี้สเปนเอาแน่นอนครับส่วนทางด้านแอลเบเนียเนี่ยต้องบอกว่าเก็บผลงานมาเนี่ยล่าสุดเป็นการพลิกล็อกสามารถเอาชนะทีมใหญ่ๆอย่างทางด้านโปรตุเกสมาได้นะครับถือว่าวันนั้นก็ทำได้ดีพอตัวนะครับแต่วันนี้มาเจอสเปนที่ต้องบอกว่าสเปนเนี่ยค่อนข้างดุอยู่แล้วนะครับวันนี้กระทิงก็ดุนะครับแต่ทางด้านแอลเบเนียอ๋อขออภัยทางด้านจอร์เจียเองนะครับที่ผ่านทางด้านโปรตุเกสมาอาจจะไม่หวั่นแล้วก็ได้นะครับวันนี้แนะนำให้มองคู่นี้นะครับที่กำแพงบน สองจุดเจ็ดห้า ไม่น่าเกลียดเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับพี่ๆท่านใดนะครับอยากจะลองเปิดใจดูนะปัดขวาได้เลยนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยรับรองชื่อนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับการันตี หนึ่งเดือนเต็มนะครับอ่ะอย่างที่บอกแหละวันนี้ผมกรวินเนอร์ขอตัวลาไปก่อนแล้วไปเจอกันในไลฟ์ห้าโมงเย็นครับสวัสดีครับ